สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Phueksa Ribbon Art and Craft กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปุ้มจะพาเพื่อนๆมาทำตะกร้าของขวัญค่ะ นี่นะคะน้องเป็นแบบนี้นะ น่ารักกันเลยใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ กระดาษกาวสองหน้าแบบบาง ริบบิ้นสีขาว และก็ริบบิ้นสีม่วงนะคะ วันนี้น้องปุ้มใช้เป็นริบบิ้นเบอร์ 2 ของตา TW เช่นเดิมนะคะ โดยเส้นสีม่วงนะคะ เส้นนี้นะปุ้มจะตัดทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ความยาวเส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ เราก็มาเริ่มทำเลยนะคะ เรานะคะก็จะจับมาทบนะคะ ทบกันเนาะ จากนั้นนะคะ เราจะพับปลายด้านหนึ่งนะคะ ปลายด้านทู่นะ ลงมาความยาวประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใช้ในการล็อกเหรียญนะ นี่นะคะ จากนั้นเราทำการขึ้นฐาน 4 ค่ะ โดยที่เราใช้ปลายด้านทู่นะคะ ด้านสั้นนี้นะ ไว้ด้านบนค่ะ เส้นที่ 1 นะคะ เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดในห่วงเส้นที่ 1 นะคะ แล้วก็ดึงเส้นที่ 3 เข้ามาในห่วงเส้นที่ 4 นั่นเองค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ มันก็จะล็อกกันพอดีนะ 4 เส้น นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเริ่มทำการทำตัวตะกร้าด้านในนะคะ โดยเราสามารถนำเหรียญมาวางไว้ตรงนี้นะคะ วางไว้ได้เลยนะ แล้วเราก็ล็อกเหรียญนะคะ โดยเรานำริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ด้านบนนะ เส้นขวาพับมาทางด้านซ้าย เส้นล่างพับไปด้านบน เส้นซ้ายพับไปทางด้านขวา และก็เส้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่าง โดยเราจะสอดใต้เส้นที่ 1 นะคะ เพื่อเป็นการล็อกริบบิ้นนะ นี่นะคะ มันก็จะล็อกริบบิ้นแล้วก็ล็อกเหรียญของเราไว้นะคะ เราจะล็อกอีกชั้นหนึ่งนะคะ โดยการที่เราพลิกกลับด้านมานะคะ แล้วเราก็พับเหมือนเดิมเลยค่ะ แค่เส้นสั้นนะทุกคน ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายไปขวา และเส้นสุดท้ายเราก็สอดเลยค่ะ ใต้เส้นแรกที่เราพับไปนะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็สามารถตัดเส้นสั้นทิ้งไปได้เลยค่ะ ระวังอย่าให้โดนเส้นยาวนะคะ ไม่งั้นเราจะพับไม่ได้นะ จากนั้นนะคะเราก็พลิกขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็ทำการพับชั้นนะคะของตะกร้า โดยเราก็พับเหมือนที่เราล็อกเหรียญเมื่อกี้ค่ะ โดยเราก็จะพับกลับขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายไปขวา และบนลงมาด้านล่าง โดยเราก็จะทำสอด เราจะทำการสอดใต้เส้นแรกที่เราพับไปนะคะ นี่นะคะ เรานะคะก็จะพับเหมือนเดิมนะคะ พับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าความยาวริบบิ้นที่เราได้ หรือว่าชั้นของตะกร้าของเราเนี่ย เราจะพอใจนะคะ ถ้าเกิดคนที่ดูแล้วนะคะ ปุ้ม สอนเร็วไป สอนไม่เข้าใจนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกปุ้มได้เลยนะ เดี๋ยวปุ้มจะเข้ามาตอบนะคะ แล้วก็ริบบิ้นที่เพื่อนๆเลือกใช้นะคะ แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ อาจจะใช้เป็นตาระฆัง ตาเพชร ตามงกุฎนะคะ ก็สามารถใช้ได้เนาะ แล้วแต่นะคะว่าใครมีริบบิ้นแบบไหนนะคะ แล้วก็สีสันเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ นี่มันก็จะเริ่มเป็นชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็พับไปเนาะ จนกว่าเราจะพอใจนะคะ หรือนะคะตัวปุ้มเองนะคะ ก็จะพับไปนะคะ จนกว่าชั้นของตะกร้าเนี่ยนะคะ จะเท่ากับริบบิ้นเบอร์2 ก็คือความกว้างของริบบิ้นเบอร์2นะคะ อันนี้เดี๋ยวปุ้มเทียบให้ดูนะ นี่นะคะ เพิ่งได้ครึ่งเดียวนะคะ ก็จะทำการพับไปอีกนะคะ อีกประมาณ 4-5 รอบนะคะ มันก็จะได้ ความยาวความสูงนะคะ พอดีกับเส้นริบบิ้นที่เราตัดเตรียมไว้เนาะ ใครนะคะมี ตะกร้าใส่ของขวัญแบบอื่นนะคะ สามารถมาแชร์ไอเดียกันใต้คลิปได้เลยนะ ปุ้มจะพยายามเข้ามาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ มีคำถาม ข้อแนะนำข้อสงสัยเนี่ย จัดเต็มได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เนาะ เราก็พับไปนะคะ พับไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจนะคะว่ามันพอได้หรือยังนะคะ สามารถนำริบบิ้นนะคะ ที่เราจะทำเป็นขอบตะกร้ามาเทียบได้นะ นี่นะคะ ของปุ้มก็อีกประมาณ1ชั้นนะคะ ก็คือพับอีก1รอบ รอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ เราก็กรีดตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อที่ริบบิ้นเราจะได้ไม่ย่นนะคะ เดี๋ยวมันจะคืนตัวเนาะ จากนั้นนะคะเราตัดทิ้งได้เลยค่ะ ส่วนที่เหลือนะ ระวังอย่าไปตัดริบบิ้นด้านล่างขาดด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ นี่นะ จากนั้นนะคะ เราจะนำเทปกาวสองหน้านะคะ แบบบางเนาะ อันนี้นะคะ มาติดที่ขอบนะคะ เพื่อที่เราเนี่ย จะได้ทำเป็นขอบตะกร้านะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ ซึ่งกาวสองหน้าที่ปุ้มมีเนี่ยมันเป็นอันใหญ่เนาะ ปุ้มก็จะตัดครึ่งนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งมาแล้วก็ทำการติดนะคะ แล้วก็ทาบลงไปเลยค่ะ เราทาบไปให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเหนียวนิดนึงนะคะ นี่นะคะ พอเราได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ถ้ามันเกินขึ้นมาเราก็เล็มออกได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ริบบิ้นนะคะ เราจะนำมาเป็นหูตะกร้านะคะ ด้านบนอย่างนี้เนาะ ก็ตัดที่ความยาวประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ ประมาณ 10 เซนติเมตรเนาะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราให้เราทำการลอกกาวสองหน้าเลยค่ะ ก็จะระวังหน่อยนะ มันจะลอกยากนิดนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วนะคะ แล้วเราเนี่ยจะนำหูตะกร้านะคะมาติดเนาะ กะให้มันอยู่กึ่งกลางพอดีนะคะ อันนี้เราลอกออกได้เลยนะคะ นี่แล้วเราก็จับโค้งมาติดอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นหูตะกร้าแบบนี้นะคะ นี่นะ จากนั้นนะคะ ขอบตะกร้านะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นสีขาวเช่นเดียวกันค่ะ มาแปะลงไปเลยนะคะ เราก็ไล่ไปเลยค่ะ ให้ครบเลยนะ ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ อาจจะต้องใช้สมาธิเยอะหน่อยนะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ จากนั้นนะคะเราตัดทิ้งเลยนะ ริบบิ้นส่วนที่เหลือนะคะ นี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตะกร้าของขวัญของเรานะคะ มีหลายสีสันเลยนะคะ นี่แล้วแต่จินตนาการของเพื่อนๆเองเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำตะกร้าของขวัญของเราในวันนี้นะคะ วิธีการทำก็ง่ายแล้วก็สะดวกเลยใช่ไหมคะ อุปกรณ์เราก็ใช้เพียงไม่กี่อย่างนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำไปประยุกต์ใช้กับเหรียญโปรยทานเพื่อนๆได้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกัน คลิปหน้านะคะ ปุ้มจะพาเพื่อนๆไปทำอะไร อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ติดตามและเป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยนะ สำหรับวันนี้ปุ้มคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ